เขียวโซดา แดงโซดา ชงเองได้ง่ายๆที่บ้าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารี Channel ค่ะ วันนี้พี่อารีจะพาทุกคนมาชงเขียวโซดา หรือใครจะเปลี่ยนเป็นแดงโซดาก็ได้ ซึ่งสูตรจะเหมือนเหมือนกันเลย ติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะเตรียมน้ำเฮลูบอยสีเขียว หรือสีแดงก็ได้ ห้าสิบมิลลิลิตร หรือเท่ากับหนึ่งแก้ว แก้วเล็กนะคะ แล้วก็จะมีแก้วเราจะเตรียมน้ำแข็งไว้ แล้วก็มีโซดา โซดาของเราจะต้องแช่เย็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำเฮลูบอย ห้าสิบมิลลิลิตร หรือใครจะเทใส่ในแก้วตวงเลยก็ได้นะ ทีนี้เราก็จะมาเติมโซดากันเลยค่ะ ใส่โซดาให้มันถึงเลขหกออน เสร็จแล้วทุกครั้งที่เราเปิดโซดา เทโซดาควรจะรีบปิดโซดาทันที เพราะเดี๋ยวความซ่าจะหาย เช่นเดียวกับการคน เราคนแค่นิดเดียวก็พอ เดี๋ยวความซ่าของเราจะลดลง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เทลงใส่ในแก้วที่เราเตรียมไว้เลยจ้า ทีนี้ก็คนเล็กน้อย นี่เป็นสูตร สิบหก ออนนะคะ ชงเองได้ง่ายๆที่บ้าน แต่ว่าอันนี้เราจะเติมโซดาเพิ่มอีกเล็กน้อยเพื่อให้มันเต็มแก้วนะคะ ไม่ได้เติมมาก เติมนิดเดียวพอ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ปิดฝาใส่หลอดก็สามารถเสิร์ฟขายได้นะคะ ก็เมนูนี้ลูกค้าชอบมาก แต่ถ้าเทียบกันระหว่างแดงโซดากับเขียวโซดา แดงโซดาจะขายดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าพี่ๆน้องๆที่ชงเองที่บ้าน แล้วต้องการชงให้เด็กๆดื่มนะคะ แนะนำให้ลดโซดาลงเล็กน้อยแล้วใส่น้ำแทนลงไปจะได้ไม่แสบท้องของเด็กๆนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ